สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิ้ล นาครเผยเรื่องจูนกษมาขอหย่าเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับซึ่งบุตรของเขาก็มีความสามารถและเป็นที่ภูมิใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่สุดโดยคุณพ่อลูกสี่เปิ้ล นาครศิลาชัยควงบุตรชายคนเก่งน้องออก้าพร้อมเล่าเรื่องราวสุดตะลึงภรรยาจูนกษมาจะขอหย่าหากทำเรื่องนี้ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดโดยได้มีช่วงหนึ่งพิธีกรถามว่าแอบได้ยินมาว่าจูนเคยขอหย่าเพราะเรื่องเรื่องหนึ่งเปิ้ลตอบว่าใช่เรื่องเดียวเลยในชีวิตถ้าทำเมื่อไหร่หย่าเมื่อนั้นคือร้องเพลงพี่เปิ้ลร้องเล่นๆได้นะแต่ห้ามร้องออกทีวีเด็ดขาดเขารู้ว่าเราร้องเพลงมันจะสร้างความอับอายให้วงตระกูลและครอบครัวเขารู้ว่าเสียงร้องเราเป็นยังไงสุดท้ายรายการร้องข้ามกำแพงติดต่อมาเสียงเขาแทรกขึ้นมาเลยว่าถ้าร้องเมื่อไหร่เลิกก็เลยรับปากไปร้องเลยจริงๆเราก็ขอเขานะว่าอายเขาสุดท้ายเขาก็พยายามให้กำลังใจเรารายการก็น่ารักมากจนยอมไปส่วนเพจของแม่จูนขายส่งคนเข้ามาดูเยอะเราก็เลยแกล้งเขาไปเซอร์ไพรส์ร้องเพลงจากนั้นคนก็หายออกไปหมดเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ